ค่ะก็ตอนนี้นะคะเปิ้ลก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาถึงที่ดินแปลงที่2ที่เปิ้ลจะพาท่านผู้ชมมาชมแล้วนะคะสำหรับแปลงที่2ที่เปิ้ลพาท่านผู้ชมมาชมนะคะ แปลงที่2ของเรานะคะก็จะเป็นแปลงที่ดินนะคะที่มีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ 17 ไร่ 68 ตารางวานะคะ แล้วก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ ว่าแปลงที่ดินของเรานะแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ จะติดกับถนนทางหลวงชนบทสป 4010 เลยนะคะ ทางด้านหน้าแปลงนะคะ แล้วก็ทางด้านข้างแปลงของเราที่เป็นทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะติดกับถนนสาธารณะนะคะ ซึ่งเป็นถนนสาธารณะที่มีขนาดกว้าง 8 เมตรเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเปิ้ลจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมภาพผ่านทางโดรนกันเลยนะคะไปค่ะ ค่ะ ก็จากภาพที่ผ่านทางโดรนนะคะ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าจาก หน้าแปลงที่ดินนะคะ หน้าแปลงที่ดินแปลงนี้เนี่ยจะติดกับถนนทางหลวงชนบทสป 4010 นะคะ จะเป็นถนนที่เชื่อมระหว่าง 3 จังหวัดนะคะ ก็คือจังหวัดกรุงเทพ สมุทรปราการ แล้วก็สมุทรสาครนะคะ แล้วก็มีขนาดกว้าง 9 เมตรนะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะติดกับถนนสาธารณะนะคะ โดยถนนสาธารณะนะคะ จะมีความกว้างอยู่ที่ 8 เมตรนะคะ สำหรับรายละเอียดความกว้างและความลึกของแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะขออนุญาตใส่เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมในใต้คลิปของเราอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะก็สำหรับที่ดินแปลงที่2ที่เปิ้ลพาท่านผู้ชมมาชมวันนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะมีเนื้อที่ทั้งหมด 17 ไร่ 68 ตารางวาค่ะ โดยท่านเจ้าของนะคะเสนอราคาขายยกแปลงนะคะ อยู่ที่ 85 ล้านนะคะ 862,500 บาทค่ะ โดยเฉลี่ยนะคะจะตกไร่ละ 500,000 บาทนะคะถ้าเฉลี่ยเป็นตารางวานะคะ จะตกตารางวาละ 12,500 บาทค่ะ โดยที่ดินทั้งสองแปลงที่เปิ้ลได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมมาชมนะคะ ท่านเจ้าของ ปัจจุบันเนี่ยท่านเจ้าของนะคะทำฟาร์มกุ้งแล้วก็ฟาร์มหอยอยู่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากท่านเจ้าของนะคะอยู่ในวัยเกษียณแล้วนะคะ เลยต้องการที่จะขายนะคะ เพราะว่าไม่มีคนทำต่อนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงที่2แปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นผังสีเขียวนะคะสำหรับรายละเอียดของแปลงที่ดินเนี่ยเดี๋ยวเปิ้ลจะใส่รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปให้ท่านผู้ชมชมอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็สถานที่สำคัญนะคะ สถานที่ใกล้เคียง แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งใกล้เคียงกับพิกัดของแปลงที่ดินทั้งสองแปลงเนี่ยเดี๋ยวเปิ้ลจะใส่ไว้รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปเอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะสนใจนะคะ จะมาทำฟาร์มกุ้งฟาร์มหอยต่อจากท่านเจ้าของเดิมก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรก็ได้นะคะ หรือจะเป็นตลาดน้ำก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็น คลังเก็บสินค้าก็ได้นะคะ ซึ่งประโยชน์ของการใช้ที่ดินเนี่ยเดี๋ยวเปิ้ลจะใส่รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เปิ้ลก็ได้มีการทำรายละเอียดในเรื่องของค่าถมที่ดินในพื้นที่แต่ละแปลงเอาไว้ให้ท่านผู้ชมลองตัดสินใจดู เพื่อเป็นการพิจารณาตัดสินใจดูอีกทีหนึ่งนะคะ หากท่านผู้ชมนะคะสนใจที่ดิน2แปลงนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเปิ้ลได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เปิ้ลก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ